สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับครูกิมอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูกิมจะพาเด็กๆมาทำมงกุฎน้อยน่ารักนะคะอ่ะเรามารู้จักอุปกรณ์กันเลยนะคะเด็กๆ เป็นกระดาษเทาขาวนะคะ กราว กระดาษสีนะคะ กรรไกรนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัด ดินสอนะคะ แล้วก็จะเป็นตะกร้าเอาไว้ใส่กระดาษเวลาเราลงมือทำนะคะ เด็กๆ เด็กๆได้รู้จักอุปกรณ์การทำมงกุฎน้อยแล้ว เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลงมือทำมงกุฎน้อยกันค่ะ แรกนะคะก็จะเป็นกระดาษนะคะ แล้วเรามีแบบเป็นทรงวงกลมนะคะ วาดลงไปเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้เป็นทรงวงกลมนะคะ และหลังจากนั้นเราก็มาวาดวงกลมอันเล็ก ค่ะ แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ อ่า เป็นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้ทรงแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาตัดนะคะ เด็กๆก็ นำมาตัดนะคะ กรรไกรนะคะ เป็นสิ่งอันตรายนะคะ เด็กๆจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ หรือให้ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตัดให้ได้นะคะ ค่ะ อันนี้คุณครูกิมก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ แล้วเราก็มาพับ ขึ้นเลยนะคะ พับขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ พับขึ้นเลยนะคะ ตามจินตนาการเลยนะคะ ต่อไปคุณครูกิมก็จะมาทำรูปทรงดอกไม้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ โดยใช้ดินสอวาดลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ รูปทรงดอกไม้ของคุณครูนะคะ ต่อไปเราก็มาตัดนะคะ ในการตัดนะคะเราก็ตัดตามรูปแบบเลยค่ะถ้าเด็กๆคนไหนที่ตัดไม่ได้นะคะให้ผู้ปกครองช่วยในการตัดได้นะคะตัดดอกไม้เสร็จแล้วโดยคุณครูกินก็ใช้กระดาษสีหลายๆสีนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะต่อไปเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะเราก็เอามงกุฎมานะคะ แล้วเราก็ทากาวรูปดอกไม้ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ติดไปเลยนะคะให้ครบทุกอันเลยนะคะ ดอกไม้คุณครูกินก็ติดเสร็จแล้วนะคะแต่ยังเหลือตรงขาวๆไว้นะคะเดี๋ยวเรามาตกแต่งโดยใช้กระดาษสีนะคะให้เด็กๆฉีกเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ ตามใจชอบของเด็กๆนะคะ อ่าฉีกไว้เลยนะคะ ค่ะคุณครูกินก็ฉีกได้แล้วเป็นแบบนี้นะคะลักษณะแบบนี้นะคะโดยคุณครูกินจะทำเป็นเส้นผมนะคะอ่าเรามาแต่งกันเลย ค่ะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆโดยคุณครูกินก็จะนำมาติดแบบนี้เลยนะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนี่นะคะคุณครูกินก็จะได้มงกุฎน้อยน่ารักนะคะเด็กๆลองทำที่บ้านนะคะแล้วส่งมาให้คุณครูกินดูพบกันในคลิปหน้านะคะวันนี้เดี๋ยวเราพบกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ